สวัสดีค่ะ ง่ายๆกับยาย SOPIN นะคะ วันนี้ยายจะมานำเสนอ เอ่อเคล็ดลับการนึ่งข้าวเหนียวดำอย่างไรให้นุ่มตลอดนะคะ สามารถที่จะไปทานกับพวกหมูปิ้ง ไก่ย่างนะ แล้วก็พวกปลาทอดอะไรต่างๆ ได้สบายเลยนะ นึ่งข้าวเหนียวแบบนี้ข้าวเหนียวดำนะ แต่สำหรับยายวันนี้เอาไปทำข้าวหมาก นะข้าวหมากทำอย่างนี้มันจะนุ่มตลอด ไม่งั้นมันจะแข็งเป๊กเลยข้าวหมากข้าวเหนียวดำเนี่ยถ้าไม่รู้เอ่อเคล็ดลับในการนึ่งข้าวเหนียวเนี่ยออกมาเป็นข้าวเหนียวเอ่อเป็นข้าวหมากข้าวเหนียวดำที่แข็งกระด้างไม่อร่อย ทีนี้ขั้นตอน ยายทำยังไงนะ เดี๋ยวจะบอกวิธีให้ค่ะเอ่อการนึ่งนี่ก็ปกติทั่วไปนะการนึ่งเนี่ยปกติทั่วไปเหมือนเรานึ่งข้าวเหนียวขาวนี่แหละค่ะเอ่อการใช้ ข้าวเหนียวดำกับข้าวเหนียวขาวเนี่ยเราต้องปนกันไม่งั้นมันก็จะแข็งเหมือน ตลอดสำหรับการทำข้าวหมากตัวดิฉันเนี่ย ก็จะเอาข้าวเหนียวดำหนึ่งส่วน ข้าวเหนียวขาวสองส่วน นะ ทีนี้ข้าวเหนียวดำหนึ่งส่วนเนี่ย สมมุติว่าเป็นสองเป็นหนึ่งกระป๋อง ข้าวเหนียวขาวเราก็เตรียมไว้สองกระป๋อง เอาข้าวเหนียวดำเนี่ยไปล้างน้ำก่อนแล้วก็มาต้ม มาต้มไฟปานกลางต้มไปเรื่อยๆประมาณไม่เกินสิบนาทีเราต้องดูเม็ดมันว่าเอามาแล้วก็บี้ๆเป็นแป้งๆอันนี้โอเคเลยนะก็ประมาณสิบนาทียายลองตั้งเวลาดูละนะสิบนาที จากนั้นเราก็วางข้าวเหนียวพร้อมน้ำอันนี้ทิ้งไว้ให้น้ำมันเย็น เราก็หันไปดู ข้าวเหนียวขาวเราบ้างข้าวเหนียวขาวสองกระป๋องหรือสองส่วนที่ยายบอกเมื่อสักครู่นี้ค่ะเราก็ไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็รอรอไว้หลังจากที่ข้าวเหนียวดำที่เราต้มพร้อมน้ำเย็นแล้วนะ เย็นค่อนข้างเย็นไปละ หรือหรือหรือไม่ร้อนฮะอุ่นๆก็ไม่เป็นไรก็ลงไปแช่เทข้าวเหนียวดำที่เราต้มเนี่ยทั้งน้ำอะไรปนลงไปในข้าวเหนียวขาว แล้วคลุกเคล้ากันไป นะถ้าน้ำไม่พอเราก็เติมน้ำเพิ่มไปต่างหากให้มันท่วม ค่อนข้างท่วมเยอะนะเพราะว่าถ้าเราแช่ไว้เนี่ยเอ่อมันก็จะอืดขึ้นมาอีกนะเราจะแช่ค้างคืนนะเราจะแช่ค้างคืนนะเอ่อแล้วก็พอพอรุ่งเช้าเนี่ยเราก็มานึ่งก็นึ่งตามปกติค่ะทั่วไปเนี่ยนึ่งตามปกติพอได้เวลาก็พลิกนะพลิก ก็จะได้ข้าวเหนียวดำนุ่มๆแบบนี้นะเนี่ยนุ่มๆ เนี่ยเดี๋ยวยายจะชิมให้ดู อืมเนี่ยนุ่ม มีความ อืมอะไรอะ กัดตรงข้าวเหนียวดำแล้วอร่อย เนี่ยกินกับพวกหมูปิ้ง ไก่ย่าง อร่อยมากๆสำหรับวันนี้ยายจะเอาไปทำข้าวหมากค่ะ มาข้าวหมากอย่างที่บอกถ้าเรา ไม่นึ่งแบบนี้วิธีแบบนี้มันก็จะแข็งยิ่งเย็นยิ่งแข็งนะคะ ยิ่งไปทำข้าวหมากเนี่ยพอน้ำตาลมันรัดที่มันเกิด ยีสต์ที่เราใส่ไปเนี่ยของข้าวหมากเนี่ยมันก็จะทำให้แข็งกว่าปกตินะแต่พอพอเราทำแบบนี้ขั้นตอนแบบนี้มันก็จะนุ่มสามารถจะทานได้ตลอดและอร่อยด้วยนะคะก็มานำเสนอเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆหลายท่านอาจจะทราบแล้วนะคะว่าวิธีทำอย่างไรให้นุ่มนุ่มยันตลอดเลยค่ะนะเสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวไปเก็บไว้ใส่กระติบหรือไปใส่กระติกเล็กๆเนี่ยเอาไว้ทาน เนี่ยเคล็ดลับก็มานำเสนอฝากกันนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงโชคดีในทุกๆเรื่องนะคะเอ่อก็ มีแค่นี้ค่ะ ลองทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ